สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สาระการรอดชีวิตด้านดับเพลิงกู้ชีพกู้ภัย ช่อง Phufay นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำ CPR ในทารกนะครับ ก่อนอื่นเราจะให้ท่านทราบก่อนครับว่าการแบ่ง กลุ่มของการทำ CPR นั้นสามารถแบ่งได้ทั้งหมด 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือ ผู้ที่แรกเกิดจนถึง 1 ปี ผู้ที่แรกเกิดจนถึง 1 ปีนั้น เขาจะ เรียกว่า ทารกนะครับ ก็คือ CPR ในทารก 2. กลุ่มที่มีอายุตั้งแต่ 1 ปีจนถึง 8 ปี กลุ่มนี้เขาจะเรียกว่าเป็น เด็ก กลุ่มที่ 3 ก็คือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 8 ปีขึ้นมา 8 ปีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เขาจะจัดเป็นกลุ่มที่ว่าการทำ CPR ในผู้ใหญ่ นะครับ นี่คือการแบ่งกลุ่มนะครับ ทีนี้เรามาทราบกันครับว่าทำไมเราจะต้องทำ CPR นะครับ เหตุที่เราต้องทำ CPR เนื่องจากว่า หัวใจหยุดเต้นนะครับ หัวใจหยุดเต้น สอบถามก่อนครับว่าหัวใจจะหยุดเต้นในกรณีไหนได้บ้าง ติ๊กตอก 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 โอเคครับ ไม่มีใครตอบนะครับ การที่หัวใจจะหยุดเต้นมาได้นะครับ มันจะต้อง เกิดจากกรณีดังนี้ครับ 1. สิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ 2. อยู่ในพื้นที่อับอากาศ คือไม่มีอากาศหายใจ 3. ไฟดูดไฟช็อต 4. จมน้ำ กินยาเกินขนาด หรือว่าโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ โอ้เยอะมากอุบัติเหตุอะไรก็ได้นะครับ นี่คือภาวะที่จะทำให้หัวใจหยุดเต้น เส้นเลือดในสมองตีบตัน เส้นเลือดในสมองแตก นะครับ อ่ะ นี่คือคร่าวๆที่เราจะรู้ว่าหัวใจหยุดเต้นนะครับ ทีนี้ผมถามกันก่อนครับว่า หัวใจทำหน้าที่อะไรนะครับ 1 2 3 โอเคครับ ไม่มีใครตอบ ผมก็จะอธิบายท่านทราบครับ หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกาย หัวใจทำหน้าที่ไป สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆส่วนร่างกาย เลือดไม่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนไหนก็ตาม อวัยวะส่วนนั้นก็จะตาย เลือดไม่ไปเลี้ยง แขน แขนตาย เราตัดแขนทิ้งได้ เราเป็นแค่คนพิการ เลือดไม่ไปเลี้ยงขา ตัดขาทิ้งได้นะครับ ตัดขาทิ้งได้ เราเป็นแค่คนพิการ เลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง เราตัดสมองทิ้งได้ไหมครับ เราตัดสมองทิ้งไม่ได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดไม่เลี้ยงสมอง เราตัดสมองทิ้ง เราก็จะไม่มีชีวิต เพราะว่าสมองสำคัญ เพราะเป็น ศูนย์สั่งการทุกอย่างในร่างกายของเรานะครับ เขาบอกว่าสมองขาดออกซิเจนแค่ 4 นาที สมองท่านจะเริ่มตาย ท่านขาดออกซิเจนแค่4นาทีสมองท่านจะเริ่มตายนะครับ แล้วสมองท่านจะตายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนว่าตายสนิทก็คือ8นาที สมองท่านเริ่มตายสนิทแล้วนะครับ ทีนี้ผมถาม ทีนี้ก็คือเราจะมารู้กันว่า ทำไม ออกซิเจนมาจากไหนนะครับออกซิเจนนั้นได้มาจากไหน ออกซิเจนก็จะอยู่ในเลือด เมื่อไหร่ที่เลือดไม่ไหลไปเลี้ยงที่สมอง ก็คือไม่ได้เอาออกซิเจนไปด้วยนะครับ ก็คือหัวใจหยุดเต้น เลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง แล้วก็ไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองนะครับทำไมท่านจะต้องทำ CPR ให้ได้ภายใน4นาที เพราะ สมองของเราขาดออกซิเจนได้ไม่เกิน4นาทีนะครับ ดังนั้นหลักการนะครับการทำ CPR นะครับ ก็คือทำให้เร็วเห็นปุ๊บรีบทำนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ที่ป่วยหรือผู้ประสบภัยนะครับ การช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ หรือว่า CPR ภาษาอังกฤษชื่อเต็มๆเขาเรียกว่า Cardiopulmonary Resuscitation นะครับ C ก็จะมาจาก Cardio แปลว่าหัวใจ P Pulmonary แปลว่าปอด R Resuscitation คือการทำให้ปอดและหัวใจกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ให้ท่านรู้จักวิธีการทำ CPR ในทารกวันนี้นะครับ ทารกก็คือเด็กที่ตั้งแต่แรกเกิดไม่เกิน1ปี ตั้งแต่แรกเกิดไม่เกิน1ปีเขาเรียกว่าทารกนะครับ มาดูครับวิธีการทำ CPR ในทารกนะครับ เรามีกระบวนการและขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะครับ กระบวนการและทำอย่างไรบ้างครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ทุกครั้งที่ท่านเจอเด็กหรือเจอทารกนอนอยู่นะครับ หมดสติหรืออะไรก็ตามครับ เราจะต้องทำการปลุกเรียกทารกก่อน การปลุกเรียกทารกนั้น เราจะใช้วิธีการ ตบบริเวณฝ่าเท้าของเด็กของทารกครับ การตบก็ตบลักษณะนี้ครับ พร้อมกับเรียกหนูหนูหนูเป็นไงบ้างลูก หนูหนูหนูเป็นไงบ้างลูก จากนั้นก็ เอาขาเขาลงครับ เอาขาเขาลง ธรรมชาติของทารกเวลาเรายกขาขึ้นเนี่ย ถ้าเด็กคนนี้ยังหัวใจเต้นอยู่เนี่ย เขาจะมีอะไรครับ เขาจะมีการตอบสนองครับ มีการตอบสนองคือการมีการดิ้น ขาดิ้นได้นะครับ ขาดิ้นได้นะครับ ถ้านิ่งสันนิษฐานเบื้องต้นเขาอาจจะเสียชีวิต จากนั้นให้ท่านดูครับว่าเด็กคนนี้หัวใจหยุดเต้นจริงหรือเปล่า การดูว่าหัวใจเด็กคนนี้ การจะดูว่าเด็กคนนี้หัวใจหยุดเต้นจริงหรือไม่จริงนะครับ หรือไม่ ให้ท่านมองที่หน้า ถ้ามองหน้าท่านจะเจอตาของเด็กยังกระพริบอยู่ 2. มองหน้าอกหน้าท้อง การมองหน้าอกหน้าท้องท่านจะพบว่า หน้าอกหน้าท้องของเด็กจะยุบขึ้นยุบลง นี่แสดงว่าเด็กคนนี้ยังหายใจ 3. มองที่แขนขาของเขาว่าเขาสามารถขยับได้หรือเปล่าครับ ถ้าแขนขาเขายังขยับได้ แสดงว่าเด็กคนนี้ยังหัวใจเต้นอยู่ วิธีการตรวจสอบครับ ให้ท่านนั่ง คุกเข่าครับ จากนั้น เอามือวางที่หน้าขานับ1ถึง8ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ถ้ามองตาแล้วตาไม่กระพริบหน้าอกหน้าท้องไม่กระเพื่อมแขนขาไม่ขยับแสดงว่าเด็กคนนี้ แสดงว่าทารกคนนี้ หัวใจหยุดเต้นแล้วนะครับ ถ้ามองตายังกระพริบหน้าอกหน้าท้องยังกระเพื่อมแขนขายังขยับแสดงว่าทารกคนนี้หัวใจยังเต้นอยู่ห้ามทำ CPR โดยเด็ดขาด นะครับ เมื่อท่านเจอเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผม มองแล้วเด็กคนนี้เสียชีวิตครับหรือว่าหัวใจหยุดเต้นเพราะว่าหน้าอกหน้าท้องมองตาแล้วไม่กระพริบหน้าอกหน้าท้องไม่กระเพื่อมแขนขาไม่ขยับ ดังนั้นผมจะทำการ CPR ทันทีครับการ CPR ในทารกนั้นเขาบอกว่าให้ท่านกดลึกประมาณ1ใน3ความหนาของทรวงอกหรือประมาณ4เซนติเมตรหรือ ประมาณ 1.5 นิ้วโดยใช้2นิ้ว 2 นิ้วก็คือ2นิ้วดังนี้ครับนิ้วชี้กับนิ้ว ชี้กับนิ้วกลางครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางครับ กดโดยอัตราความเร็ว100ถึง120 ครั้งต่อนาทีสลับกับการเป่าปาก2ครั้งก็คือ30ต่อ2จนครบ5รอบและประเมินซ้ำใช้เวลาในการประเมินนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาในการประเมินไม่เกิน10วินาทีก็คือ เราจะนับ1ถึง8อย่างที่ผมสาธิตท่านดูนะครับ โอเคครับ ดังนั้นเพิ่มการไม่เสียเวลาครับนี่คือวิธีที่1ครับ การทำ CPR ในทารก มือด้านหนึ่งครับจับประคองศีรษะเด็กเพื่อเปิดทางเดินหายใจขึ้นครับ ประคองศีรษะเด็กเพื่อเปิดทางเดินหายใจ นิ้ว2นิ้วครับ กดกึ่งกลางระหว่างราวนมทั้งสองข้างหรือว่ากึ่งกลางระหว่างหัวนมเด็กครับ การวางนะครับลักษณะของการกดนะครับกึ่งกลาง บริเวณกดหน้าอกกึ่งกลางครับก็คือว่า ตั้งฉากครับกดนับดังนี้ครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30เมื่อครบ30ครั้งให้เป่าปาก2ครั้ง การเป่าปากนะครับเด็ก ปากและจมูกจะเล็กและอยู่ติดกันดังนั้นการเป่าจึงแนะนำให้ท่านเป่าโดยการ เอาปากเราครอบไปที่จมูกและปากของเด็กเลยครับ เป่าก็คือเป่า2ครั้ง อัตราความเร็วก็คือเป่า1วินาทีแล้ว ผ่อนออกมา แล้วก็เป่าลงไปอีก1ครั้ง2ครั้งก็ทำการ CPR ใหม่โอเคนะครับ เป่าครับ ครั้งที่1เป่าครั้งที่2ครับจากนั้นทำ CPR ต่อครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เป่าครับ 1 2นะครับ ครั้งที่3ครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 5 16 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เป่าครับ1 2ครับ ครั้งที่4ครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เป่าครั้งที่4ครับ1 2ครั้งที่5ครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เป่าครั้งที่5ครับ1 2ครับ เมื่อครบ5ครั้งประเมินใหม่ครับโดยการมองที่หน้าหน้าอกหน้าท้องมองแขนขานับ1ถึง8ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ถ้ามองตาแล้วกระพริบเด็กมีการร้องออกมานะครับ หน้าอกหน้าท้องกระเพื่อมยุบขึ้นยุบลงแขนขาขยับแสดงว่าเด็กคนนี้ฟื้นแล้วนะครับเมื่อฟื้นแล้วให้จับเด็กอยู่ในท่าพักฟื้นครับ ทำมือลักษณะนี้ครับ จับบริเวณขากรรไกรเด็กครับลักษณะทาบแขนลงไปที่ นะครับที่ ตัวเด็กครับ พร้อมกับประคองลักษณะนี้นะครับ ประคองใต้ขากรรไกรจากนั้น กางขาเด็กออกครับจับเด็กนอนคว่ำนะครับโดยลักษณะที่กอดเด็กไว้ที่อกครับ เพื่อเด็กมีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจหรือว่ามีสารคัดหลั่งมันจะไหลออกมาได้ครับมันจะไหลออกมาได้นะครับนี่คือ ท่าพักฟื้นกรณีที่เด็กนะครับ ฟื้นขึ้นมาโอเคครับ วิธีที่1ก็คือเราใช้2นิ้วอย่างนี้ครับ วิธีที่2ครับ ท่านจะเคยเห็นว่าบางครั้งมันจะมีวิธีหนึ่งก็วิธีที่2ก็คือการใช้ นิ้วโป้ง2นิ้วครับ ถ้าท่านจะใช้นิ้วโป้ง2นิ้วก็ได้เหมือนกันครับก็จะใช้ลักษณะ นิ้วโป้ง2นิ้วกดไปลักษณะนี้ครับ กดบริเวณนี้นะครับกึ่งกลางระหว่างอกหรือว่ากึ่งกลางระหว่างหัวนมทั้งสองข้างนะครับ อย่างนี้ครับกดเหมือนกันครับ วางข้อศอกเราไปลักษณะของ ขนานไปกับพื้นอย่างนี้นะครับวางข้อศอกเราไปในลักษณะการขนานกับพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะท่านดูชัดๆนะครับ การให้ท่านดูชัดๆโอเคครับ ลักษณะก็วางไปครับ แนบข้อศอกขนานกับพื้นและจะทำการกดนะครับ การกดก็เหมือนกันครับ5รอบประเมินซ้ำใช้เวลาก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ถ้ามีผู้ช่วยเหลือ2คนก็บอกว่าให้กด 30 ครั้งเป่าปาก2ครั้งมาเป็น 15 ครั้งเป่าปาก2ครั้งนะครับ ถ้าผู้ช่วยเหลือ2ท่านนะครับ แต่ว่าต้องทำทั้งหมด10รอบครับ10รอบ โอเคครับ วันนี้เราจะสาธิตแค่ผู้ช่วยเหลือแค่คนเดียวนะครับ ก็คือกด 30 เป่าปาก2ครั้งทำทั้งหมด5รอบ1ไซเคิลแล้วก็ทำการประเมินครับ กดดังนี้ครับ1และ2และ3และ4นะครับ อย่างนี้ครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 25 26 28 29 30นะครับ ก็ถ้าครบ30 ครั้งก็เป่าปาก2ครั้งทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนที่เราใช้ นิ้ว2นิ้วเหมือนกันครับเหมือนกันโอเคนะครับ นี่คือการทำ CPR ในอะไรครับในเด็ก ในทารก คำจำกัดความก็คือทารกก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 1 ปีครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 1 ปีนะครับ ถือว่าทารกนะครับ นี่คือการ ทำ CPR นะครับ โอเคครับ การเป่าปากเด็กนั้น ก็ถ้าท่านสะดวกเป่าก็เป่านะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ท่านไม่มั่นใจที่จะไม่เป่านั้น ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ ตามแบบนั้นแล้วถ้าเป็นทารกนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกหลานเรานะครับ ลูกหลานเราแนะนำท่านเป่าไว้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจนะครับเนาะ โอเคครับ นี่คือการทำ CPR Cardio Pulmonary Resuscitation นะครับ ก็คือการทำให้ หัวใจและปอดกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอนำเสนอในช่วงที่ 1 ก็คือ แรกเกิดจนถึง 1 ปีโอกาสหน้าครับ เราจะนำเสนอในช่วง วัยต่างๆ ให้ท่านได้รับทราบต่อไป หากท่านว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนท่านกดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจ กดติดตาม ช่อง Phufay สาระการรอดชีวิตด้านดับเพลิง กู้ชีพกู้ภัย สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีไม่มีภัยครับ